ดีใจว่าบักหลาได้พ่อแม่แม่ก็ดีใจเด้อ
ดีใจ
แม่ขอโทษเด้อแม่คิดน้อยไปหน่อยแม่คิดแค่ตื้นๆแม่คิดยาวๆคิดถึงอนาคตกว่านี้มันก็น่าสิได้อยู่นำกัน
บ่เป็นหยังได้พอกันเลยได้พอกันเลยบ่เป็นหยัง
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวและสบายดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยและก็ต่างประเทศนำเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวจร Channel เนาะมื้อนี้เฮาก็อยู่ที่บ้านด่านเมืองไซภูทองแขวงสะหวันนะเขตพ่อแม่พี่น้องก็มีน้องคนหนึ่งเนาะที่เพิ่นประกาศตามหาแม่พี่น้องเอ้ยแม่เพิ่นเป็นคนไทยเนาะมื้อนี้ก็เลยสิมาส่งข่าวดีให้น้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยก็ติดต่อทางแม่เพิ่นได้แล้วพี่น้องเอ้ยก็สิมาโทรให้แม่เพิ่นโทรร่วมกับน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยพอดีน้องเพิ่นก็อยากตามหาแม่เป็นคนไทยเนาะ สื่อเพิ่นก็จักสื่อจังไดเนาะน้องอย่างน้องเป้เนาะน้องเป้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็มาฮอดเฮือนเพิ่นแล้วพี่น้องก็สิไปหาน้องเพิ่นเลยพี่น้องไปโอเคพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็สิเข้าไปหาน้องเพิ่นเนาะซึ่งมื้อนี้ก็มากับบ่าวแอนพี่น้องเอ้ย
สบายดี
บ่าวแอนบ่าวลาวเนาะมื้อนี้มากันสามคนพี่น้อง
เดี๋ยวให้น้องเพิ่น
เดี๋ยวให้บ่าวลาวเพิ่นโทรหาน้องเพิ่นเนาะ
โทรหาแม่ของน้องเพิ่น
เอาโทรหาแม่ของน้องเพิ่น
<laughs>
ว่าเป็นอันนี้น้องเป้เนาะ
เราโทรมาเลยเด้นี่
สบายดีน้องล่ะ
นี่เราโทรมา
ตอนนี้น้องเพิ่นแม่น้องเพิ่นโทรมาแล้วเนาะพี่น้อง
สบายดีเอ้ยฮัลโหล
จ้า
โดยเจ้าสิพร้อมร่วมกับลูกเจ้าแล้วบ่
พร้อมแล้ว
โดยอ่ะบักละ
ของแม่จ้าเอ๋ว่าเธองามคือเก่าคือนอดดิอยู่ไซเดี๋ยวนี้
คิดคือกัน
ถ้าอยู่ไซอ่ะ
เอออยู่สมุทรปราการ
เฮ็ดได้ได้สิติดต่อได้ฝากไว้เด้อเด้อ
พ่อแม่แม่น้องว่าบ่ออกเนาะ
น้องเพิ่นก็ดีใจเนาะพี่น้อง
ตั้งสติ
อย่าให้บักหลา
นั่นน่ะโอ๊ยพากันหายไปเลย
แม่ก็คิดฮอดคือกัน
ดีใจ ดีใจแฮงบ่คิดว่าสิได้พ่ออาเอ้ยบ่จักบ่อนติดต่อหาบ่จักแนวเฮ็ดเลยทางก็เลยอาศัยทางบ่าวลาวอันสตูดิโอเพิ่นน่ะติดต่อให้ญาติว่าบ่มีความว่างที่เพาะกันนั่นแหละก็เลยว่าตัดสินใจให้เพิ่นติดต่อให้ก็เลยได้เป็นจังบูญเพิ่นมาสัมภาษณ์เอาเมื่อวานนี้
ก็ search หาใน Facebook อยู่แต่ว่ามันบ่มี search หาฮอดเอาเตี้ยอาขวัญก็บ่มี
บ่เราบ่ได้ใช้เฟซอันอาเตียอาควันมีแต่ใบเฟิร์น
บ่คิดว่า บ่
อืม
คิดว่า
เฮาก็มาใช้
บ่มีวาสนาจะได้พ้อกันแล้ววะ
เฮาก็บ่ได้ใช้ชื่อเฮานะใช้ชื่อผัวเฮาเด้นนท์พุทธคันพุทธคันบัดนามสกุลเฮานนท์บัดชื่อเพิ่นเด้ เอามาใส่อันเฟซอันชื่อผัว
อืม
ชื่อเฮามันบ่ให้ใช้
เออ อืม search หาฮอดชื่อพ่อเขาน่ะ
อืม
แต่ว่ามันบ่พ้อไผจักคน
ก็ใช้เด้ แล้วก็ใช้ ใส่ก็ใส่เอคือเก่าแล้วก็ใส่คือกัน
แต่ว่าจำหน้าเขาบ่ได้บ่จักดอก แต่ว่า search หาแล้วบ่เห็น ดีใจบ่บักหลาได้พ้อแม่แม่ก็ ดีใจเด้อ
ดีใจ
แม่ขอโทษเด้อแม่คิดน้อยไปหน่อย แม่คิดแค่ตื้นๆแม่คิด ยาวๆคิดถึงอนาคตกว่านี้มันก็ น่าสิได้อยู่นำกัน
บ่เป็นหยังได้พอกันเลย ได้พอกันเลยบ่เป็นหยัง จะสร้างครอบครัวใหม่แล้ว
แม่น
มีลูกจักคนเลย
สอง
แล้วก็จองไปกัน บอกนะมีแม่
อยากมาหาแม่บ่
แต่พักกูจะหายลายกู
ไม่ใช่เว้า
เพิ่นยังตื้นตันใจอยู่เนาะ
หน่อย14 ปีนะ14จริงอ่ะ
อยากมาหาแม่บ่
อยากไป
เดี๋ยวว่างๆแม่จะขับรถไปเฮือนเอาเตี่ยเดี๋ยวเราจะไปพ้อกันอยู่หั่น
เออ
เดี๋ยวสินัดหมายอีกดอก เคยมาบ่เฮือนเอาเตี่ยนะ
โอ้ยเมื่อยไปเดี๋ยว ไปคอยหาแต่แม่บ่เห็นจักเทื่อ ไปเสิร์ชหา
ก็คืออ่านเด้ คืออันเป็นภาษาอังกฤษนะคะคือ อีหลีนี่แหละแต่ว่าเป็นภาษาอังกฤษ
เมื่อยจักซื้ออีหลีอีเด่นกระทั่งนี้ภาษาอังกฤษ มันแล่นตามกันยังคอหักกูแล้วคงบ่เป็นเนาะ คันลูกเฮาแล้วมันสิเป็นลูกป่องนะ เฮาบ่เป็น
อืม ใช่แบบ
ว่าก็ซ้ำกันแล้วก็ปี สิลื่นกันหยัง มันอยู่คู่กันเนาะ
คือบ่เว้าล่ะ
จักแนวสิเว้า
ดีใจแฮง บ่ได้คิดว่าสิเห็นไวได้อาเพราะเพิ่นมาสัมภาษณ์เอาเมื่อวานนี้ ว่าเพิ่นก็โทรมาเมื่อคืนนี้เพิ่นว่าบ่าวลาวเพิ่นโทรมาเอื้อสิไปสัมภาษณ์ตื่มเด้อ
เออ
วันนี้บ่ว่ามาแล้วเพราะว่าดีใจเด้ได้เห็นเลย
ที่พ่อเลยอยากเห็นตลอด
ภาวนา ภาวนาให้เห็นในไวก็เห็นดี
แม่ก็คิดฮอดคือกัน แม่ก็บ่คิดหรอกว่ามันสิมีมื้อนี้นะ
บ่คิดคือกันนะว่าสิมีบ่ดีคือกัน
แต่ว่าอยากเห็นหมาแม่ก็อยากไปอยู่นำแม่เฮา บ่มีทางเลยบ่มีทางติดต่อได้ ที่เบอร์ที่ต่อกันตอนนั้นก็เที่ยทางโทรศัพท์เลยเสียทางโทรศัพท์เลยติดต่อไปก็ไปบ่มาเลย คือบ่ได้
เดี๋ยวรอเบิ่งน่าจะเป็นเทศกาลเพิ่นแหละจั่งสิได้ไปเพราะว่าหยุดหลายมื้อ
อืม
ดีใจคือกันแหละ ให้ตั้งแต่เมื่อคืนหมู่เขาก็พากันดีใจนำ
ใจเลยห่างกันก็ได้ปีก็อยู่ร่วมกันก็ได้ปีก็ได้ขึ้นฮอดแล้ว เว้าละแม่ให้แต่กูเว้าโอ้
จักแนวสิเว้าคือกัน
ยดีใจแฮง แต่มีแต่ว่าเราอยากเห็นแม่เราจะเอื้อยก่อนตายอยากเห็นแม่เราจะเกิด มึงสิตายไว้เถอะเฮาว่ะ เอาจนว่านั่นนี่เด้อขอน้องๆสิตายไว้เถอะ ก่อนตายอยากเห็นแม่จะเทื่อเด้เพิ่นว่ามึงคือสิตายไว้เถอะ เอื้อยแต่ว่านั่นนี่เด้อ
ค่ะ
ผ้าดอกแค่อยากเห็นซื่อ
อยากเห็นเพิ่นว่าอยากกอดแม่ จะเทื่อหนึ่งเพิ่นว่าก่อนเฮาตายเพิ่นว่าก่อนตายเพิ่นน่ะบ่แม่นก่อนเฮาตายเด้อเอื้อยแต่ว่า คือสิตายไวแท้เขาว่านี่ ก่อนตายเพิ่นน่ะจะปล่อยสิตายก่อนไปแล้วว่า เพิ่นสินำโกว่าบ่เห็นโสนปานนี้ก็เลยติดตามเพจทั้งเบาอันลาวสตูดิโอคนนั้นตามมาก็ ผู้ใดเห็นพ่อเห็นแม่มันก็เจ้านะฮะน่ะดีใจมันก็เจ้าน่ะหายฮะน่ะโอ้คือบ่พออาคนอันนี้เด้
พี่ก็แปลกใจอาก็แปลกใจอยู่เมื่อคืนนี่ว่าผู้ใดวะ
อืม
โทรมาหลายสายแท้ก็เลยว่าดีนะพวกเขาเฮ็ดงานก่อนฉะนั้นก็บ่ได้คุยกัน
อืม
เพราะว่าเขาบ่ให้พกโทรศัพท์
เออ ผู้ชายเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
ชายทั้งหมด
โอ้ ผู้ใดพร้อมกับอีนางกับผู้ชายบ่
แล้วเอื้อยไปใส่
ของจื้อได้แต่ว่าเพิ่นเจ้าได้เอ็นสร้างครอบครัวใหม่แต่ว่าได้ก็ได้รายละเอียดกับอีนางเด้ อีนางก็13
เอื่อยอยู่บ้าน ขนาดเขาก็มีครอบครัวแล้วเขาก็บ่ค่อยได้ติดต่อหาแม่ดอก มีครอบครัวแล้ว
เมื่อหนากระโทษกันขวดใส่กันเด้อกับแป๊กนะจื้อได้อยู่บ่
เออ มันก็ถามหาอยู่
ถามหั่นเลยเนาะ
แต่เขาก็บ่รู้ว่าเขาสิติดต่อจังไดเนาะ
เอากล้องก้อนบาทนึงขึ้นรับเนี่ย ใช้ยายใบน่ะ
เด้ แม่ประเทศก็อยากเห็น
โอ้ยคืองามกว่าเก่าเฮ้ย เดี๋ยวจะคนเลย เออ
แล้วก็
เดี๋ยวจะคนแล้วลูกมัน
สอง
โอ้คืออะไรเถอะ
ลูกมันยังเจ็บไปอยู่ได้
เลยหูโตยังงามอยู่เลย
ดีใจอยู่ท้อไปเลย
ผู้ใครเด้อ
ดี
โอ้ยเดี๋ยวบางงามกว่าเก่าเด้อเนาะป้าพระเจ้าบ่คือบีบ่อยากนี่
เสียเถื่อก่อน
ได้ลูกจักคนแล้ว
ไปสอง
จื้อจะว่าลูกนะ
ผมตาเดียวกับแม่เลยได้รับ
แล้วจะบ่จื้อคือกันก็ดอก โอ้ยบัดนี้ก็จื้อโทรหากันแน่
ดีใจอยู่ที่ว่าได้พ้อกันนะ
อืม
ได้ชื่อเลยเนาะ คุณเราขาวเลย
แล้วได้ลูกผู้หญิงบ่บัดนี้นะ
เอาอีแปก
โอ้ยห่ามึงอีแป๊กนี่จังใหญ่ว่าผัวว่าอีแป๊กน่ะ
ใหญ่ได้ผัวได้ลูกสองแล้ว
โอ้
พูดทำกันกับแม่แล้ว
ของแต่ละปีจะบักเป้ก็จังใหญ่เนาะ
แขนพ่อมันได้ไหมพอเอาใหม่ก็ได้สองมันเอาผัวมันก็ได้ลูกสอง
เออ พูด ปัจจุบันเพิ่นเองบอก
นะ พ่อเป็นผัว
ฮะ
อยู่บ้านเองบอก
แม่น ผ่อนยังทันได้หมดจ้ะ
ฮะ
ผ่อนยังทันได้หมด
อืมเห็นเลยจะขอเงินพก
มึงได้แล้วนี่ของเงินเดือนคอนี่จักหมื่นกว่าบาท
อะไร
ผัวเจ้าแล้วบ่เห็นตึงเลยพุ่นล่ะ
บ่ได้ ลุงเลี้ยงได้เหรอ
ลุงเวียงลุงเวียง
ของเงินเพื่อน
ลุงเวียงบ่ ลุงเวียงขอเงินจักหมื่นพุ่นล่ะ
เอาเงินให้เพื่อน
แล้วเอาหยอกสิดอก
ว่าหยอกซื้อได้เลยนี่ไงลูก ใช้ใส่แป๊กอยู่ใช้ค่ะ
ลูกมาจักคนแน่ลงเอ้า
ฮะ
ที่มันประตูได้แป๊กประตู
ไปอยู่บ้าน
เอ
ดันของหนูมาได้มันก็
อ
โอ้มันเลย
ลูกก็ไปจักให้ว่าว่าวนี่
ลืมน้ำแล้วบ่ทำสร้างเอิ้นกรรมกรล่ะ
เออ ลืมน้ำโอ้ยไปเอาน้ำกูเด้อ ไปหิวน้ำกูเด้อ
ล้ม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 
หิวน้ำสากโถอันนี้ก่อน
ลงกับได้แล้ว
เออ
แต่แม่สิเว้า
ล้มกับแม่นะ
ลงเลย
ตอนนี้อยู่ไสตอนนี้นะ
ทำ
อยู่สมุทรปราการเหตุงานอยู่สมุทรปราการ
แล้วเอื้อย
เงยขึ้นมาแน่
อยู่ไสอยู่บ้าน
เงยขึ้นมาแน่ลมโทรศัพท์เอ้ยให้จนเห็นหน้าแน่
อยู่บ้าน มีโทรศัพท์ใส่อยู่บ่
มี
ปากไม้มันแน่น่ะมันก็เก่านึง
เงยขึ้นมานะเป๊ะ เงยขึ้นอีก ถือขึ้นมาโทรศัพท์เอ้ยเยอะ กล้องทางนี้บ่เห็นหน้า
มีใช่มีทางติดต่ออยู่บ่มี Facebook อยู่บ่
นี่
นี่
บ่าวเพิ่นจะเอาให้
ก็เลยไปต้องหา
บ่มีการพูดกับบ่าวเพิ่น
บ่จักแต่สิเว้าแนวใด
พอน้ำไม่น่า ดูเถอะเอ้ย
ก็ดีใจเนาะตื่นตันเนาะเห็นกัน
แม่ก็ทางไง
โอ้เห็นจะเกิดแล้วจนเป็นบ่าวเลย
ชดเชยมันนี่ปีบ่ได้
10 กว่าปีบ่ได้เห็น
มีชดเชยว่าทางไง เอามือที่ใส่บ่
บ่คิดว่าจะบุญวันมีบุญวาสนาได้พ้อกันแล้ว
บอกมันไม่คิดว่าเดี๋ยวนี้เคยเห็นอยู่
คิดแต่คิดตลอดนั่นแหละ แต่อยู่นี่
เห็นบอกเขาตามหาลูกเขาเต้า20-30 ปียังเห็นกัน มันหักสุกมา
แต่ว่าเขาก็ยังมีบุญอยู่ยังได้พ้อกัน
ของ
ต้องมีจังมือแหละเดี๋ยวแม่ไปกอด
อืม
มันญาติแน่เลย
ไปอยู่
จักมื้อใดล่ะบ่จักคือกันนำคือกัน คิดมาตลอดแล้วว่าอยากเห็นหน้าตลอด
คนโดนดอกไว้ไว้นี่ล่ะ
อยากคิดฮอดแหล้วบ่จักแนวสิเว้าคือกัน
เดี๋ยวที่สวนเอื่อยประน้ำดอก
เพิ่นบ่จักแนวสิเว้าคือกัน
แม่ก็คิดว่าปัญหากันแหละ
อย่าเปิดเด้อ วันเพิ่นเด้อ
แม่ก็เห็นกันเห็นพ่อเขาประจำคือกัน
ขับ
ไปสิตามหาก็ได้บ่จักทางตามหาเลยบ่ได้ตาม เอื้อยมาตามให้
แม่ก็บ่แม่นว่าบ่พยายามดอกแม่ก็พยายาม search หาคือกัน คือพ่อโตคืออาวโตน่ะ คืออาขวัญแต่ว่ามันบ่บอก
โอ้เราไม่ได้ใช้เฟซ มันไปใช้แต่ใบเฟิร์น
เอาขวัญก็ เอาขวัญก็ว่าเตี้ยเพิ่นบ่ได้ใช้เฟซใช้แต่ลูกเพิ่น
อืม
เพิ่นมีแต่ใช้เบอร์โทร
แม่ก็บ่ฮู้ว่าสิจั่งใดบ่ฮู้ว่าจะติดต่อจั่งใด สิไปหาก็จักสิไปจั่งใดมาจั่งใด ถ้าบ่อยากไปบ่ก็อยากไปหั้นแหล้ว
ชื่อทางมาบ่ได้แล้วติ
ไปก็สิไปถึงอยู่อำเภอดอนตาลแต่ว่าเพื่อนอาเซียนน่ะ
เพิ่นเฮ็ดใหม่หมดแล้ว
จะไปหาอยู่กับไผจ้ะ
อยู่กับพ่อ
เขาให้เพื่อนใหม่แล้วบอก
เขามาเฮ็ดอยู่หม้องเก่ามาเฮ็ดอยู่นา สร้างอยู่ในบ้านเฮ็ดอยู่นา
บ่อนเคยอยู่นั่นแหละ เอาอีกกันเด้อ เอาอีกกัน
เฮ็ดลูกเลี้ยงมาน่ะเหรอ
อืมออกมาอยู่หม้องเก่า
อยู่บ่อนเก่าเนี่ยบ่อนเจ้าเคยอยู่นี่แหละ สภาพเดิม คงที่ บ่เปลี่ยนแปลงเลยนะ
เออ แล้วเลี้ยงตัวดีบ่
ดี
ก็ดีเลยเนาะจนคนเฒ่า
ถ้าก็สิกออกมาได้มันปีปลายแหละ บวชเดี๋ยวพวกพรรษา7พรรษาไปสิก
บวชเรียนบ่
อืมบวชเรียน บวชนำครูบาอีก
แม่ก็คิดนำอยู่ว่าสิอยู่จั่งใดกินจั่งใด
ไปให้ท่งเสียก็บวชเลยแต่มาสิกช่วงกี้นี่
จะต้องปีน
เฮ็ดงานหยังก็อยู่พุ่นน่ะ
ทำงานโรงงานอิเล็กทรอนิกส์
โอ้แล้วจะพากันให้เถอะ พากันเว้ากันเลยเถอะ พากันหัน เว้าช่วงคืนเหาะแน่พากันใหายเป็นกันหลาย
บ่จักจั่งสิเว้า
ตื่นเต้นจะออกมาเฮ็ดงานกลางคืนเนาะออกมายังทันได้นอนอยู่ตื่นเต้นได้พ้อหน้าลูกเนาะ
รับผัดปันยังเดียว
อยู่ทางหุ่นสบายดีอยู่บ่
ปูน ก็เป็น
ก็สบายดีอยู่เบิ่งแต่คุณก็ฮู้แล้วล่ะ
แล้วเอื้อยได้ลูกแล้วบ่เอื้อย
เป็นสองคน อยู่นำเขาเขาดีแม่ก็ให้ห่วงแม่ก็บ่ค่อยคิดนำปานใด
ก็
อือบ่ได้เป็นหยังดอก
แม่ก็คิดอยู่ว่าบักหลานสิอยู่จั่งใดกินจั่งใด
จังสันอยู่จังซี่ สบายดี ฮอดแม่ แต่ว่าหายห่วงกินอิ่มนุ่งอุ่นคือเก่าคือฮอดแม่ บ่ขาดบ่เขินหยังคือเก่า ขาดแต่บ่อนเดียวนี่แหละขาดแม่นี่แหละ คือฮอดแม่ <laughs> ดีใจแล้วบัดนี้คือเห็นกันแล้ว ต่อกันได้ก็ดีใจแล้วบัด ลูกอยากไปอยากมานะ อยากไปหาแม่ก็สิไปได้เลยบัด
อืม อ่ะก็สิประมาณนี้โอเคเนาะบัดนี้เนาะ เดี๋ยวให้น้องเป้ไปลมกับแม่เป็นส่วนโตก็แล้วกันเนาะ
โดย
เพราะว่าเราก็มีเวียกไปอีกหม้องหนึงหั้นนะเดี๋ยวสิเอาเบอร์โทรแล้วก็อัน LINE ให้เด้อ Facebook ของเราแหละเนาะ
ขอให้จะได้พบได้พ้อกันกับอาขอมกขอบใจละลายให้อยู่ดีมีแฮง
โดย โดย โดย
จากลูกปุ๊กขืนไปซ่าสุด
ได้เฮาก็ไปเด้อเด้อบัดนี้เด้อเอ้ยเด้อ
เออ
จ้า
<coughs> โดย
ทุกคน
สบายดีเด้อเอ้ยเด้อ
โดย
ใจทาง FC ทุกคนเด้
จ้า
โดย
อเฮงปังๆ
ถ้าลมกันต่อไปก็มีแต่สิให้ใส่กันไปเรื่อยๆนะพี่น้อง
แม่มีสหาย ตื่นตานแฮง
มีแต่ให้ทางน้องเป้ไปลมกับแม่เพิ่นโสดโตเนาะ
แม่น
เป็นได้ก็ได้พ้อกันแหละมีแต่ ลมเต็มที่เลยเนาะไปคุยกันเต็มที่บาดนี้
เลย
อยากเว้าหยังก็เว้าบาดนี้เนาะ
บ่อยากเว้าก็นอนหายใส่กัน
แม่น <laughs> 10 กว่าปีเนาะแต่ว่าแบบเพิ่นบ่ได้เจอกันหั้นนะแบบ
โดย 45 ปีเนาะ
แต่ว่าน้องเพิ่นก็เนาะ แบบอึ้งไปเลยนะพี่น้องแบบอึ้งแบบตื่นเต้นแล้วก็แบบ
สบายดีเอ้ย
บ่เชื่อว่าสิได้พ้อ
เว้าบ่ออกเลยพี่น้องเนาะ
โดยเจ้าสิพร้อมลมกับลูกเจ้าแล้วบ่
แบบ อันนี้คือแบบ ทางอ้ายอยู่ฝั่งไทยเด้อเพิ่นตามให้เนาะถ้าบ่มีจุดเพิ่นก็คือแบบซุมเฮาบ่สามารถแบบตามให้ได้หั้นนะมีแต่ให้ทางน้องเป้ขอบใจเพิ่นเด้อขอบคุณเพิ่นเด้อ
ขอบใจเด้อที่อยู่ฝั่งไทยทางอ้ายเพิ่นอยู่ฝั่งไทยก็ขอบมกขอบใจหลายๆที่ติดตามอาให้และติดตามอันแม่ของน้องนี่ให้ขอบมกขอบใจหลายๆที่บ่ป้าบ่ทิม
นะ โดย โดยเนาะเพิ่นก็
โดย
คือแบบเห็นคนที่ว่าพลัดพรากจากกันเพิ่นก็อยากช่วยนะพี่น้องเนาะ เพิ่นได้ช่วยแล้วเพิ่นก็มีความสุขเฮาก็มีความสุขเห็นน้องเพิ่นได้ลมกับแม่หยังก็เฮาก็จดสิให้นะเมื่อกี้นี้พี่น้องเอ้ย
แม่น
เนาะ ความรู้สึกแบบ ไผก็คือกันนั่นแหละเนาะที่ว่าแบบบ่ได้เจอกับพ่อกับแม่นะพี่น้อง เนาะความรู้สึกของน้องก็สิประมาณนี้เนาะ ก็บ่แตกต่างกับซุมเฮาดอกพี่น้องเอ้ยซุมเฮาก็ยังใครมีพ่อแม่อยู่นำกันหั้นนะว่าน้องเพิ่นว่า
โดย
แม่ก็อยู่หม้องหนึ่งพ่อก็ยังเนาะ ว่าพี่น้องอ่ะบ่เว้าหลายพี่น้องเนาะเอ้าจังไดก็ดีใจนำเด้อน้องหลาเด้อ
โดย
เนาะนี่เอื้อยเพิ่นนี่แหละที่ว่าประกาศเนาะพี่น้อง
ขอบคุณขอบใจหลายๆแต่พบแต่พอ
โดยเอ้าพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะเด้อโดยเอ้าสบายดีเบิดสุผู้สุคนเด้อ
นั่นแหละสบายดี